I do anything in my power to see you just smile. I want you to prosper and come.
โอเคครับ วันนี้เราจะมาติดฟิล์มของเลนส์ กล้อง iPhone 13 mini นะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เป็นฟิล์มของ Focus นะครับ100 กว่าบาท 139 บาท ข้างในก็จะมีแค่นี้นะครับ เขาก็จะมีผ้า ไมโครไฟเบอร์ให้เราเช็ด แล้วก็ สติกเกอร์สำหรับ remover dust นะครับผม ลบตัวอะไรนะ ลบฝุ่นนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเช็ดฝุ่นออก ถ้าไม่มั่นใจว่าฝุ่นมีเยอะไหมให้เราเอาไฟมาแยงดูนะครับ ว่ามันมีฝุ่นไหม ก็ค่อยๆเช็ดนะครับ โอเค พอเช็ดได้ระดับหนึ่งแล้วให้เรา ลอกสติกเกอร์ remove dust เนี่ยครับ dust remove เนี่ยออกมานะครับ แล้วเราก็ไป แปะๆมัน แถวเลนกล้อง ว่ามันจะมีฝุ่นไหม โอเค ฟิล์มนี้จะเป็นฟิล์มแบบครอบทั้งเลนนะครับผม ขออีกหน่อย ฝั่งนี้เหมือนจะมีฝุ่นอยู่ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาฝุ่นออกให้หมดเดี๋ยวเวลาติดไปมันจะไม่สวยนะครับ ดูแถวๆนี้ แล้วก็ดึงมันออกมาให้หมด โอเค น่าจะหมดแล้ว เมื่อหมดแล้วนะครับ เราก็ลอกตัวนี้ออกมาเลยนะครับ ก็ลอกมาระวังนะครับ อย่าให้ฝุ่นมันติดนะครับ ฟึบ ลอกแบบออกมาแบบนี้ได้เลย ชึบ เมื่อลอกมาแล้วก็ระวังหน่อยนะครับ ก็อันนี้จะเป็น ช่องพอดีกับกล้องนะครับ ให้เราฟึบ ติดกล้องเข้าไป เล็งให้ตรงนะครับ แล้วก็ ตรงแล้ว เราก็รีดมันเลยนะครับ ชึบ อันนี้เป็นอันที่2ของผมแล้วนะครับ พอดีอันแรกผม ถอดเคสออกแล้วมันหลุดนะครับ ก็เลยซื้ออันใหม่มา ชึบ โอเค เช็ดแล้วเรียบร้อยนะครับ สวยงามอันใหม่ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ เห็นกันไหมเอ่ย เห็นกันไหม มัน Focus ไหมวะ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะพอดีเลย โอเค ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการติดฟิล์ม กล้องของ iPhone 13 นะครับผม เรียบร้อยครับ
Let's start by correcting your talk. Lower your finger, don't be coming at me with concerning demeanor.
ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ